อี พี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ สองหนึ่งสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทุนรวมกอไก่ โจทก์ บริษัทบริหารสินทรัพย์กอไก่ เจ้าหนี้ บริษัทยอยักษ์ จำเลย คดีสืบเนื่องมาจากศาลล้มละลายกลาง มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ของลูกหนี้วงเล็บจำเลยเด็ดขาด เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจ้าหนี้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ในมูลหนี้ตามสัญญา จำนำหุ้นเป็นเงิน หกสิบสามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบหก บาท สิบห้า สตางค์ จาก กองทรัพย์สินของลูกหนี้ ในฐานะเจ้าหนี้มีประกันตามพระราชบัญญัติล้มละลาย พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มาตรา เก้าสิบหก อนุ สาม เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นัดตรวจคำขอรับชำระหนี้ตามพระราชบัญญัติล้มละลาย พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มาตรา หนึ่งร้อยสี่ แล้วไม่มีผู้ใดโต้แย้งคำขอรับชำระหนี้ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์สอบสวนแล้วทำความเห็นว่า ลูกหนี้ทำสัญญาจำนำหุ้นของบริษัทจอจานเป็นประกันการชำระหนี้กู้ยืมเงินระหว่างบริษัทหมอม้าผู้กู้ กับบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ก่อไก่ เจ้าหนี้เดิมผู้ให้กู้ แต่เจ้าหนี้ ไม่นำส่งรายการเคลื่อนไหวทางบัญชีและเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้อง จึงไม่อาจทราบได้ว่ามีการชำระหนี้กันครั้งสุดท้ายเมื่อใด แต่เมื่อมีการทำคำขอกู้เงินกับเจ้าหนี้เดิมครั้งสุดท้ายวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กำหนดชำระหนี้เป็นงวดรายเดือน ทุกวันทำการสุดท้ายของเดือน จึงถือว่า วันที่สิ้นสุดของเดือนคือ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สัญญาจึงเลิกกันในวันดังกล่าว เจ้าหนี้เดิมสามารถบังคับสิทธิเรียกร้องได้นับแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เจ้าหนี้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงเลยกำหนดระยะเวลา สิบ ปี หนี้ดังกล่าว จึงเป็นอันขาดอายุความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทับสิบสี่ อนุ สาม ต้องห้ามมิให้ขอรับชำระหนี้ เห็นควรให้ยกคำขอรับชำระหนี้ของเจ้าหนี้ ตามพระราชบัญญัติล้มละลาย พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแแปดสิบสาม มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด อนุหนึ่ง เดิม แต่ไม่ตัดสิทธิ์ ที่จะได้รับชำระหนี้จากการขายทอดตลาดหุ้นของบริษัทจอจาน หนึ่งล้านหุ้นอันเป็นทรัพย์จำนำ หลักประกันก่อนเจ้าหนี้อื่น ทั้งนี้ต้องไม่เกินหนี้ประธาน โดยมีเงื่อนไขว่า หากเจ้าหนี้ได้รับชำระหนี้จากบริษัทมอม้าลูกหนี้ชั้นต้น และหรือได้รับชำระหนี้จากการขายทอดตลาด ทรัพย์จำนำอื่นและหรือได้รับชำระหนี้ จาก ผู้ค้ำประกันไปแล้วเพียงใด ก็ให้สิทธิเจ้าหนี้ได้รับชำระหนี้ในคดีนี้ ลดลงเพียงนั้น ศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งให้ยกคำขอรับชำระหนี้ของเจ้าหนี้ ตามความเห็นของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เจ้าหนี้อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษพิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกคำขอรับชำระหนี้ของเจ้าหนี้ แต่ไม่กระทบถึงสิทธิของเจ้าหนี้ในการ บังคับจำนำหุ้นบริษัทจอจานหนึ่งล้านหุ้น ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของลูกหนี้ต่อไป ข้าราชการธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ เจ้าหนี้ฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีล้มละลายวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงเบื้องต้นที่คู่ความ ไม่โต้แย้งการรับฟังเป็นยุติได้ว่า เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า บริษัทมอม้า ทำคำขอกู้เงิน จาก บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ก่อไก่เจ้าหนี้เดิม หนึ่งร้อยล้านบาท ตกเรียตกลง เสียดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ สิบสี่จุดห้า ต่อปี ชำระดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือนทุกวัน ทำการสุดท้ายของเดือน เพื่อเป็นหลักประกันผู้กู้ ตกลงจำนำหุ้น ธนาคารออ่าง ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย หุ้น หุ้นบริษัทจอจาน หนึ่งล้านหุ้น หุ้นบริษัทสอเสือ หนึ่งล้านห้าแสนแปดพัน หุ้น และหุ้นบริษัทยอยักษ์ สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย หุ้น กับ จัดให้นาย ธาตรี และ นายวัฒนศักดิ์เป็นผู้ค้ำประกัน และวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ลูกหนี้ทำสัญญาจำนำหุ้นบริษัทจอจาน หนึ่งล้านหุ้น มูลค่าหุ้นละ สิบ บาท ซึ่งในวันทำสัญญาจำนำหุ้นดังกล่าวมีมูลค่ารวม สิบสามล้านห้าแสนบาท เพื่อเป็นประกันการชำระหนี้ของบริษัทหมอม้า ต่อมาเจ้าหนี้รับโอนสิทธิเรียกร้องในหนี้ดังกล่าวมาจากบรรษัทบริหารสินทรัพย์ไทย ซึ่งรับโอนสิทธิเรียกร้องนี้มาจากบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์กอไก่เจ้าหนี้เดิม คดีมีปัญหาต้องวิจัยตามฎีกาของเจ้าหนี้ว่า เจ้าหนี้มีสิทธิ์ ได้รับชำระหนี้ตามคำขอรับชำระหนี้หรือไม่เพียงใดเห็นว่าการขอรับชำระหนี้นั้น เจ้าหนี้มีหน้าที่นำพยานมาให้สอบสวนต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ว่า หนี้ที่ขอรับชำระหนี้นั้นมีอยู่จริง และลูกหนี้ ต้องรับผิดชำระหนี้ดังกล่าว คดีนี้ เจ้าหนี้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ในมูลหนี้ตามสัญญาจำนำหุ้น ที่ลูกหนี้นำมาจำนำไว้กับบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์กอไก่เจ้าหนี้เดิม เพื่อเป็นประกันหนี้เงินกู้ของบริษัทมอม้า ตามพระราชบัญญัติล้มละลายพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มาตรา เก้าสิบหก อนุ สาม โดย ขอให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ขายทอดตลาดทรัพย์สินอันเป็นหลักประกันแล้วขอรับชำระหนี้สำหรับจำนวนที่ยังขาดอยู่ การที่จะพิจารณาว่า เจ้าหนี้มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ในฐานะผู้รับจำนำจำนำซึ่งเป็นสัญญาอุปกรณ์เป็นจำนวนเท่าใด จึงต้องพิจารณามูลหนี้ประธานเป็นสำคัญว่ามีเพียงใด และเจ้าหนี้มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าใด เพื่อกำหนดจำนวนเงินที่เจ้าหนี้ จะได้รับชำระหนี้ในฐานะผู้รับจำนำว่า ต้องไม่เกินไปกว่าความรับผิดในต้นเงินพร้อมดอกเบี้ยตามมูลหนี้ประธาน ดังนี้ แม้ว่าสัญญาจำนำเอกสารหมายจอจานห้า จะระบุว่าณวันจำนำหุ้นบริษัทจอจานจำนวนหนึ่งล้านหุ้น มีมูลค่ารวม สิบสามล้านห้าแสนบาท และลูกหนี้ตกลงชำระดอกเบี้ยตามสัญญาจำนำให้แก่เจ้าหนี้ในอัตราร้อยละยี่สิบเอ็ดต่อปีก็ตาม แต่สัญญาจำนำดังกล่าวมิได้ระบุว่า หนี้เงินกู้ที่บริษัทมอม้า ต้องรับผิดต่อเจ้าหนี้อันเป็นหนี้ประธานนั้นมีเพียงใด ทั้งเจ้าหนี้ ก็มิได้ส่งรายการความเคลื่อนไหวทางบัญชีเพื่อแสดงว่าณวัน พิทักษ์ทรัพย์ของลูกหนี้เด็ดขาดเจ้าหนี้มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้เงินกู้จากบริษัทมอม้าเพียงใด คงมีเพียงสำเนาคำขอ กู้เงินที่ระบุว่า เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อย ร้อยสามสิบเก้า บริษัทมอม้า ขอกู้ยืมเงินจากบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ก่อไก่เจ้าหนี้เดิม จำนวน หนึ่งร้อยล้านบาทเท่านั้น ซึ่งเอกสารดังกล่าวไม่อาจกำหนดได้ว่าณวันพิทักษ์ทรัพย์ของลูกหนี้เด็ดขาด บริษัทมอม้า มีภาระหนี้ต่อเจ้าหนี้เท่าใด ประกอบกับบันทึกถ้อยคำพยานเจ้าหนี้ในชั้นสอบสวนคำขอรับชำระหนี้ของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เจ้าหนี้คงให้การเกี่ยวกับมูลหนี้ตามสัญญาจำนำหุ้นเท่านั้น โดยไม่ได้ให้การเกี่ยวกับมูลหนี้กู้ยืมเงินของบริษัทมอม้า เมื่อเจ้าหนี้ไม่ได้นำสืบให้เห็นว่า มูลหนี้กู้ยืมเงินของบริษัทมอม้าอันเป็นมูลหนี้ประธานมีเพียงใด ศาลย่อมมิอาจพิพากษาให้เจ้าหนี้มีสิทธิได้รับชำระหนี้ในหนี้จำนำหุ้นอันเป็นหนี้อุปกรณ์ได้ เจ้าหนี้จึงไม่มีสิทธิได้รับชำระหนี้ในมูลหนี้จำนำตามคำขอรับชำระหนี้อย่างไรก็ตาม การที่เจ้าหนี้ไม่มีพยานมาให้การสอบสวนต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อันทำให้ศาลมีคำสั่งยกคำขอรับชำระหนี้ของเจ้าหนี้นั้น ไม่ใช่เหตุที่ทำให้การจำนำ ระงับสิ้นไป สิทธิจำนำยังคงมีอยู่ หากเจ้าหนี้มีสิทธิบังคับเอาแก่ทรัพย์จำนำเพียงใด เจ้าหนี้สามารถบังคับจำนำในทางแพ่งต่อไปได้ ที่ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษมีคำพิพากษามานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกาของเจ้าหนี้ ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ค่าฤชาธรรมเนียมในชั้นฎีกาให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติล้มละลาย พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มาตรา แปดสิบหก เจ้าหนี้มีประกัน อาจขอรับชำระหนี้ได้ ภายในเงื่อนไข ดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง เมื่อยินยอมสละ ทรัพย์สินอันเป็นหลักประกัน เพื่อประโยชน์แก่เจ้าหนี้ทั้งหลายแล้วขอรับชำระหนี้ได้เต็มจำนวน มาตรา เก้าสิบหก อนุสอง เมื่อได้บังคับเอาแก่ทรัพย์สินอันเป็นหลักประกันแล้วขอรับชำระหนี้สำหรับจำนวน ที่ยังขาดอยู่ มาตรา เก้าสิบหก อนุสาม เมื่อได้ขอให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ขายทอดตลาดทรัพย์สินอันเป็นหลักประกันแล้ว ขอรับชำระหนี้สำหรับจำนวน ที่ยังขาดอยู่ มาตรา เก้าสิบหก อนุ สี่ เมื่อตีราคาทรัพย์สินอันเป็นหลักประกันแล้ว ขอรับชำระหนี้สำหรับจำนวนที่ยังขาดอยู่ ในกรณีเช่นนี้ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์มีอำนาจ ไถ่ถอนทรัพย์สินตามราคานั้นได้ ถ้าเห็นว่าราคานั้นไม่สมควร เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์มีอำนาจขายทรัพย์สินนั้นตามวิธีการที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ และเจ้าหนี้ตกลงกัน ถ้าไม่ตกลงกัน จะขายทอดตลาดก็ได้แต่ต้องไม่ให้เสียหายแก่เจ้าหนี้นั้น หรือเจ้าหนี้หรือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์มีอำนาจเข้าสู้ราคาในการขายทอดตลาดได้ เมื่อขายได้เงินเป็นจำนวนสุทธิเท่าใด ให้ถือว่าเป็นราคาที่เจ้าหนี้ ได้ตีมาในคำขอ มาตรา เก้าสิบหก วรรคสอง ถ้าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ไม่แจ้งโดยหนังสือ ให้เจ้าหนี้ทราบว่า จะใช้สิทธิ์ไถ่ถอน หรือตกลงให้ขายทรัพย์สินอันเป็นหลักประกันภายใน กำหนดเวลาสี่เดือน นับแต่วันที่เจ้าหนี้ได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ ให้ถือว่ายินยอมให้ทรัพย์สินนั้นเป็นกรรมสิทธิ์แก่เจ้าหนี้ตามราคาที่เจ้าหนี้ได้ตีมา และเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หมดสิทธิ์ไถ่ถอน หรือขายทรัพย์สินนั้น มาตรา เก้าสิบหก วรรคสาม บทบัญญัติแห่งมาตรานี้ ไม่ให้ใช้บังคับในกรณีที่ตามกฎหมายลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดเกินกว่าราคาทรัพย์สินที่เป็นหลักประกัน